ดวงดาวตัวเลขไม่เกี่ยว ฤดูแปรปรวนเนี่ยพระองค์มีพระสูตรตรัสไว้เพราะคนไม่มีศีลธรรม พอคนไม่มีศีลธรรมพัวเนี่ยนะ วันคืนจะวิปริตฤดูกาลจะแปรปรวน ระบบของดวงจันทร์อาทิตย์เนี่ยมันรวนเพราะว่าการกระทำของมนุษย์ ไม่ได้เกี่ยวกับอย่างอื่น เราเนี่ยส่งผลให้ดวงดาวไม่ใช่ดวงดาวส่งผลให้เรานะดวงดาวมันอยู่ของมันดีๆแล้วเนี่ยนะไอ้มนุษย์เนี่ยสร้างเนี่ยภาวะโลกร้อนอะไรเนี่ยเป็นเพราะว่าศีลธรรมเสื่อมทั้งนั้นน่ะใช่ไหมเขาบอกอย่าปล่อยของเสียไปนี่ก็ปล่อยของเสียอยู่นั่นน่ะนะ นี่แหละ เหตุ แห่งการแปรปรวนของภูมิอากาศภูมิประเทศต่างๆเนี่ย ศีลธรรมของมนุษย์ นะไปดูในพระสูตรได้มีพระสูตรอยู่นะลองค่อยๆศึกษาไป ในนี้มีในนี้มีในหนังสือมีนะอ่าลองไปอ่านดู